สวัสดีครับ กลับมาพบกับโค้ชพลและ Flutter 3 นาทีอีกครั้งแล้วนะครับ ในตัวเลคเชอร์นี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของ widget ตัวหนึ่งครับ ซึ่งจะมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะถ้าเราต้องมีการดึงรูปภาพมาจากอินเทอร์เน็ต มาใส่ไว้ในแอปพลิเคชันของเราครับ และอย่าลืมว่า Flutter 3 นาทีเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดเสริมจากคอร์สออนไลน์ของโค้ชพลดังนั้นคนที่เรียน Flutter มาแล้วก็สามารถมาทบทวนเพิ่มพูนความรู้ได้ คนที่ยังไม่เคยเรียน Flutter กับโค้ชพลแต่เคยใช้งาน Flutter มาแล้วก็สามารถมาลองดูเทคนิคใหม่ๆได้นะครับ ลิงก์ที่อยู่ใน description รายละเอียดของตัวคลิปตัวนี้เนี่ย จะเป็นลิงก์ที่สามารถโคลนโปรเจกต์มาทำไปพร้อมๆกันกับโค้ชพลได้ ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยดีกว่าครับ ดังนั้นในที่นี้เนี่ยพอเราทำการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วลองรันแอปพลิเคชันขึ้นมานะ ก็จะเห็นว่าบนหน้าแอปของเราเนี่ยมีรูปภาพอยู่รูปหนึ่งนะเป็นรูปที่โค้ชพลไปสอนเพื่อนๆนะครับนะที่อื่นมานั่นเองแต่นั้นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับสาระสำคัญก็คือลองดูในส่วนของ ตัว body ของ scaffold ครับ ซึ่งในที่นี้เรามีการวางรูปดังกล่าวไว้เนี่ยในส่วน body ของ scaffold และรูปนี้ดึงมาจาก server นะหรือพูดง่ายๆคือดึงมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ซึ่งเวลาที่ตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยทำการแสดงรูปดังกล่าวขึ้นมานะครับนะที่มาจาก network นะมาจาก server มาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยขอลอง restart ให้ดูนะจะได้เห็นตัวอย่างนะครับ คือพอมันเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะโหลดภาพมาถูกไหมแล้วจะเห็นว่าไอตอนแรกเนี่ยที่เราเปิดตัวแอปขึ้นมา เป็นยังไงฮะเป็นหน้าขาวๆอยู่แวบหนึ่งใช่ไหมครับ ในที่นี้เนี่ยเป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเอา Image Widget มาใส่ไว้ในแอปของเรา แต่แหล่งที่มาของไฟล์รูปภาพเนี่ยอยู่ที่อื่นนะเราถึงเรียกมันว่า Network Image นั่นเอง ไอ้พวกรูปภาพที่ถูกโหลดมาจาก server มาจากแหล่งอื่นเนี่ย บางทีเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เล็กไม่เท่ากัน นะเป็นตัวแปรหนึ่งที่สำคัญนะครับ อย่างที่2คือ Network นะเครือข่ายที่เครื่องของผู้ใช้ของเราเนี่ยทำการเชื่อมต่ออยู่ บางทีมันก็เร็วบางทีมันก็ช้าถูกไหมนี่ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราจะเห็นเหมือนกันก็คือเราจะเห็นไอ้พื้นที่สีขาวๆตรงนั้นน่ะ ว่างไว้อยู่ นะครับ แล้วบางทีถ้าเกิดรูปภาพมันโหลดมาช้า มันก็เป็นสีขาวๆอย่างนั้นแหละครับนะบางทีเราอาจจะอยากแสดง ภาพนะภาพลวงตานะไม่ได้นะครับแสดงภาพอะไรแสดงภาพเป็นช่องสีเทาๆก่อนตัวอย่างหนึ่งนะหรือแสดงเป็นพวก placeholder นะครับอย่างหนึ่งก่อน เพื่ออะไรครับเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยอย่างน้อยก็เห็นว่าอ๋อ ตรงพื้นที่ตรงเนี้ย มันจะเป็นรูปภาพโผล่ขึ้นมานะ พื้นที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีรูปมาจากที่อื่นมาจาก server จากอินเทอร์เน็ตนะ ดังนั้นจุดนี้เองนะครับในส่วนของการที่เราจะทำให้มีการแสดงรูปภาพ ตัวอย่างขึ้นมาก่อน กับ ทำการสลับไปเป็นรูปภาพจริงเวลาที่มันโหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันมี widget ตัวหนึ่งครับที่อำนวยความสะดวกให้เราอยู่และเราจะมาลองใช้งานมันกัน ทีนี้จะเอาเจ้ารูปนั้นมาใช้งานยังไงอ่ะกลับมาดูที่ตัวอย่างของเรานะครับ ในที่เนี้ยเราแค่ปรับนิดเดียวนะเราปรับจาก image ธรรมดานะครับให้กลายเป็น FadeInImage นี่แค่ชื่อก็บ่งบอกถึงการทำงานแล้วนะครับ เจ้า FadeInImage เนี่ย ทำหน้าที่ยังไงตามชื่อเลยนะครับก็คือ ตัวรูปเนี่ย ที่มาจากที่อื่นนะครับเรากำหนดค่า property image เอาไว้เป็น network ถูกไหม แต่ทีเนี้ยเจ้า FadeInImage เนี่ย มันจะสามารถกำหนดอีกรูปหนึ่งลงไปได้ นะก็คือรูปที่จะแสดงขึ้นมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ นะว่าตอนที่โหลดรูปภาพแล้วเนี่ยรูปภาพยังโหลดอยู่จะแสดงเป็นอีกรูปหนึ่งที่เรากำหนดเอาไว้ คราวนี้จุดนี้เนี่ยมันหมายความว่าเราควรที่จะมี ตัวรูปภาพเป็นค่าเริ่มต้นตัวเนี้ยเก็บเอาไว้ใน asset ของตัวแอปพลิเคชันของเรา เพราะเราเห็นแล้วว่าตอนที่เราดึงภาพมาจาก asset เนี่ยมันสามารถที่จะดึงมาได้ทันทีเพราะมันอยู่ในเครื่องลูกค้าถูกไหม นะครับแต่รูปจริงๆที่เราอยากแสดงให้เห็นตามข้อมูลเนี่ยเราดึงมาจาก server นะครับในจุดนี้ FadeInImage ถ้าเกิดรูปจริงมาถึงแล้ว รูปจริงมาถึงแล้วเนี่ยก็จะ ทำการสลับให้นะแล้วก็เป็นภาพแวบขึ้นมาก็ถึงเรียก FadeInImage นะครับเรามาลองดูการใช้งานกันเลย จะเห็นว่าส่วนของ FadeInImage เนี่ย พอเราเลือกใช้แล้วมีเส้นสีเหลืองขึ้นนั่นแปลว่า มันจำเป็นที่จะต้องกำหนด property สักตัวหนึ่งนะอย่างน้อยในการใช้งาน FadeInImage ของเรา นะเราใช้หลอดไฟมหัศจรรย์นะครับนะที่เป็น ของคู่กายเรานะมาตั้งแต่ตอนที่เราทำแบบฝึกหัดต่างๆนะครับนี่ก็คือตัว placeholder นั่นเองนะครับ ทีนี้ placeholder กำหนดลงมาแล้วทำยังไงนี่นะ สังเกตว่า เรากำหนด เป็น property ของ FadeInImage นะครับ placeholder เนี่ยรับค่าเป็น image provider ดังนั้นมันจะคล้ายๆกับตัว image property นะครับเพียงแต่ placeholder เนี่ยจะถูกแสดงขึ้นมาตอนที่ตัวรูปเนี่ยในส่วนของ image property ยังโหลดมาไม่เสร็จนั่นเองดังนั้นจุดนี้โค้ชพลมีภาพตัวอย่างนะ ก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ images นะครับที่อยู่ในโปรเจกต์ของเรานี่ เป็นภาพอะไรครับ เป็นภาพสีเทาๆแล้วก็ใส่ URL ของโค้ชพลเอาไว้ ตรงนี้จริงๆจะเป็นภาพอะไรก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือทำให้ลูกค้าเห็นว่าจริงๆ ตรงนี้มันมีรูปภาพอยู่นะครับนะที่โหลดขึ้นมาแสดงก่อนที่จะมีภาพจริงมาแสดงแทน ในจุดนี้ก็อย่าลืมนะว่าเราต้องโหลดภาพตัวนี้ลงไปเป็น asset ดังนั้นในไฟล์ pubspec นะครับ ก็จะมีส่วนที่โค้ชพลกำหนดไว้แล้วว่าส่วนของ asset ดึงรูปภาพจากโฟลเดอร์ images ไปนะถึงสามารถใช้งานได้นะครับ และในส่วนของ placeholder ที่อยู่ในไฟล์ main ของเราตรงนี้เราก็แค่กำหนดครับว่าเป็นอะไร เป็น asset image นะครับ แล้วก็กำหนดเป็นชื่อของรูปภาพของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพ 300คูณ200นะเป็น PNG นะครับ นี่แค่นี้เสร็จแล้วนะอ่ะเรามาลองดูกันว่า FadeInImage ของเรา ที่มีการกำหนดค่ารูปจริงๆ ที่ดึงมาจาก Network Image กับ placeholder นะที่ใช้แสดงขึ้นมาก่อน ที่ภาพจริงมันจะถูกโหลดมาเนี่ยดึงมาจาก asset จะเป็นยังไงนะครับเซฟไฟล์เสร็จแล้วก็ลองกด restart นะครับ จะได้เห็นกันชัดเจนมากขึ้นอ่ะแล้วก็มาลองดูตัวอย่างกันเป็นยังไงครับ จะเห็นแล้วว่าการทำงานของ FadeInImage เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายทีเดียวนะโดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการหามาตรการรับมือกับรูปที่โหลดมาจาก server หรือโหลดมาจากอินเทอร์เน็ต แต่ไฟล์อาจจะมีขนาดใหญ่บ้างนะครับ หรือโหลดมาไม่ทันบ้าง อยากจะแสดงภาพตัวอย่างเตรียมเอาไว้ก่อน ในที่นี้ FadeInImage นะครับ จะแสดงส่วนที่เรียกว่า placeholder ขึ้นมาก่อนอ่ะอย่างที่เราเห็นตรงนี้ขอลองกด restart อีกทีหนึ่งนะ กดปุ๊บนะก็ลองดูนะครับเนี่ยมันจะแวบขึ้นมานิดหนึ่งนะ ก่อนที่ตัวรูปจริงที่กำหนดเอาไว้ในส่วนของค่า image property นะที่เรากำหนดเป็น image มาจาก network เนี่ยจะถูกโหลดเอามาใช้งาน พอโหลดมาได้จริง ๆ แล้วมันถึงจะสลับให้นะครับว่าเป็นภาพเอฟเฟกต์ fade วูบนะแบบเป็น fade in image เข้ามานะครับในจุดนี้เองนะส่วนของ fade in image เนี่ยเอามาใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกเราที่มีการดึงเอารูปภาพมาจาก server หรือมาจากอินเทอร์เน็ตนะในแอปพลิเคชันของเรา เพื่ออะไรครับไม่ให้มันเป็นช่องว่างๆอยู่ตรงนั้นนะลองเอาไปเล่นดูนะกับ FadeInImage ของเราครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับดังนั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ